เพื่อนๆครับตอนนี้ผมจะเลือกวัตถุดิบนะครับว่า เราจะ ประมาณ15บาทนะก็ตอนนี้ เราเหลืองบประมาณอยู่ที่85บาทนะครับตอนนี้เหลืองบอยู่ที่85บาท ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ WOLF Studio นะครับก็ ตอนนี้นะครับผมที่ Lotus เนาะแล้วก็ ผมคิดว่าผมจะทำคอนเทนต์ที่ว่า100บาทนะครับซื้ออะไรได้บ้างเนาะเราลองมาดูกัน ที่ Lotus นะครับ
8 semesters later.
ครับ ครับ
A few moments later.
ก็คือประมาณ15บาทนะก็ตอนนี้ เราเหลืองบประมาณอยู่ที่85บาทนะครับตอนนี้เหลืองบอยู่ที่85บาท เห็ดชิเมจิจะอยู่ที่ราคาแพ็คละ14บาทนะครับเพื่อนๆ แพ็คละ14บาทเนาะตอนนี้ เพื่อนๆครับอันนี้เป็นเห็ดชิเมจินะครับคือผมจะใช้เห็ดนี้ ในการผัดนะครับผม โอเค เพื่อนๆครับตอนนี้ผมจะเลือกวัตถุดิบนะครับว่าประกอบอาหารนะครับ โอเค นี่ ผมเลือกวัตถุดิบได้แล้วนะแต่ตอนนี้ต้องรอให้ พนักงานนะครับมาที่นี่นะ
8 semesters later.
นี่ครับ นี่ผมก็จะ เอาใบกะเพรานะครับ
A few moments later.
ครับผมครับ นี่ 1.50 เนาะบวกกันเป็นเท่าไหร่เพื่อนๆช่วยผมคิดหน่อยนะ ผมได้ทั้ง กระเทียมนะครับแล้วก็ได้ทั้งใบกะเพราเลยนะตอนนี้นะครับตอนนี้ผมได้เนื้อหมูแล้วก็ได้ผักมาแล้วนะแต่ที่เหลือก็คือว่าเราจะซื้อ เป็นพวกผลไม้นะครับเราจะเอาผลไม้ไป ทานครับก็คือต้องมีกล้วยเนาะโอเค หนึ่งในนั้นก็จะเป็นกล้วยนะครับกล้วย แพ็คละ28 บาทนะ เห็นไหม คาเวนดิสนะครับชื่อ กล้วยคือคาเวนดิสนะน่าจะเป็น28 บาทนะครับ โอเค เพื่อนๆครับพวกแกงพวกอะไรนี้ก็แค่20แค่10 บาทเองนะ ได้นะ ทานได้อยู่นะครับเชง ครับ ผมจะเอาลองไปทานดูนะแค่10 บาท
8 semesters later.
เพื่อนๆครับแต่เป็นพวก ข้าวสวยข้าวอะไรเงี้ยผมมีอยู่แล้วเนาะก็อันนั้นเราจะไม่คิดแล้วกันแต่ว่าเราจะเริ่มคิดตั้งแต่วัตถุดิบที่เราซื้อไปนะว่าก็คือเป็นพวก ก็มีผักแล้วก็มี กระเทียมอะไรพวกนี้เนาะอันนี้พวกนี้เราก็จะคิด แต่พริกอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนอื่นๆที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยผมลืมไปอย่างนะคือผมจะต้องซื้อ มะพร้าวนะครับ เราไปดูมะพร้าวกัน มะพร้าวโลตัสนี่ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับนี่ นะครับมันจะมีทั้งปอกและไม่ปอกนะก็คือ ฝั่งนี้นะครับก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้นะ ที่เขาไม่ปอกอ่ะว่าเขาจะไม่ปอกนะครับ แต่ผมเลือกแบบนี้นะ แบบนี้น่าจะสะดวกกว่านะโอเคเวลาทานก็ น่าจะสะดวกกว่าครับ
A few moments later.
นะครับตอนนี้ถึงเวลาจ่ายเงินแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปจ่ายเงินนะ โอเค ขอแป๊บนึง
98แล้วก็
ครับเพื่อนๆครับก็ตอนนี้ถึงเวลาจ่ายเงินเนาะแล้วทีเนี้ยก็คือมันยังอยู่ในงบนะครับงบก็คือ100 บาทนะว่าเราจะซื้ออะไรก็ได้ในโลตัสนะครับก็คือโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูว่า100 บาทเนี่ย จะได้อะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวรอเขาคิดเงินแป๊บนึง บัตรสมาชิกใช่ไหมครับมีครับผม ครับผม โอเคครับ เท่าไหร่นะครับ
128 บาท
โอ้โห128 บาทเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเกินไป28 บาทเนาะ <laughs> แต่ก็อยู่ในงบนะ โอเค นี่ครับเพื่อนๆดู128 บาทนะ โอเค ครับที่มันเกินมานะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเนี่ย ได้ตักเนื้อหมูไว้ก่อนแล้ว1 ถุงไงทีเนี้ย ก็ เนื้อหมูมันมีอยู่แล้วใช่ไหม1 ถุงแล้วทีเนี้ยผมก็เอาไปรวมกับแยกอีกถุงหนึ่งตอนที่ผมตักใช่ไหม มันก็กลายเป็นว่าตอนเนี้ย ผมซื้อหมูมาเท่ากับ30 บาทเลยนะจริงมันไม่เกินนะที่จริงมันก็อยู่ในงบแหละ100 บาทแต่ว่าหมูที่ว่า20 บาทนั่นแหละ ผมซื้อไว้ ซื้อไว้อันนั้นแยกไว้ต่างหากนะครับสรุปนะก็คือ อยู่ในงบนะครับ100 บาทนะโอเค เดี๋ยวเราไปทำอะไรกินกันโอเค
A few moments later.
ซื้อมา เพื่อนๆนะเมื่อกี้ที่ผมไปซื้อมานะครับ นี่ ผักเท่าไหร่ เป็นผักกะเพรานะครับผม แล้วก็รวมกับกระเทียมด้วยนะครับก็จะ8 บาทกับ 4 บาทกว่าแกงเหลืองยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ ก็10 บาทนะ อันนี้นะครับที่เป็นเนื้อหมูนะครับผม เนื้อหมูเมื่อกี้ที่ผมซื้อมาก็เนี่ย19 บาท แต่ที่ผมซื้อแยกไว้ต่างหากนะ ก็คือตัวนี้ ตอนแรกผมซื้ออันนี้แหละ15 บาทนี่แหละ นี่นะ แล้วทีเนี้ยผมก็เลยซื้อตัวนี้เพิ่มไง ที่มันเกินอ่ะ โอเคไหมเพื่อนๆ ส่วนเห็ดนะครับ เห็ดก็ ผมก็นี่ไง นี่ เห็ดชิเมจินะฮะ นี่ก็กล้วยนี่ กล้วยคาเวนดิสนะครับ แพ็คละ 28 บาทนะ เมื่อสักครู่ครับ นี่ ต่อไปนะครับเป็นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวที่เราซื้อมาเนาะ เมื่อกี้มะพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนี่แหละเพื่อนๆนะ ก็ลูกละ 25 บาทนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนั่นเองนะ
A few moments later.
ครับเพื่อนๆครับ ก็ตอนนี้ผมทำเสร็จหมดแล้วนะ ก็คือผมได้ เมนูเด็ดมาแล้ว อะไรรู้ไหมเพื่อนๆ ก็คือ กะเพรานั่นเองนะ นี่ น่าทานไหม หอม โอเค นะครับ ก็ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะ ครั้งหน้าผมจะมาทำอะไร ติดตามกันด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบาย